โอ้นี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ เอาราคาสีเอานะครับเนี่ย
ครับ
จัดโปรไป 69,000 บาทครับ
ให้โอกาสอีกทีนึงครับผม
เอา 69,000 บาทครับแบ่งปันครับ
69,000เอารถมาแก้เลยพี่น้อง
แม่นครับ
KF31
ใกล้ๆเสียเองครับนี่ผมมือนี่ไอ้ราคาผมนี่บ่ต้องตกใจนะครับว่าเป็นอย่างเพื่อขายถือแท้เพราะว่าผมขาย เอาใจเกษตรกรครับ
ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม พี่น้องครับมาอีกแล้วนะครับเด้อกับพรชัยฟาร์มนะครับ พรชัยฟาร์ม 9D8 นะครับเด้อคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ 4 EP ที่ 4แล้วล่ะครับพี่น้องครับของ ช่อง Boonchoo Channel นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีงัวแดงๆงามๆใหญ่ๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับพี่น้องแต่เป็นงัว แม่ลูกนะครับเด้อหลายคู่อยู่แม่ลูกตัวเมีย แล้วก็มีงัวท้องหลายตัวนะครับพี่น้องครับพร้อมกับอนาคตพ่อพันธุ์นะครับเด้อใครอยากจะได้ งัวบ่ว่าจะเป็นแดงๆหนาๆใหญ่ๆหรือว่างัวหัวโล้นนะครับพี่น้องครับ อยู่นี่มีให้พี่ให้น้องนี่ตั้งตัวนี้หัวโล้นธรรมชาติย่างหนาครับพี่น้อง ซึ่งพิกัดนะครับของพรชัยฟาร์มนี่ก็อยู่ที่บ้านโคกสูง ตำบลนาคาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ งัวทางหลังก็มีอีกนะครับพี่น้องครับหลายตัวอยู่เดี๋ยวจังพากันไปเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่ก่อนอื่นก็ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้แน่นอนครับพี่น้องครับจะได้เห็นคลิปใหม่ๆจากช่องของบุญชู ก่อนอื่นก็จะพาไปพูดคุยทักทายนะครับพี่น้องครับกับ ทางเจ้าของฟาร์มกันครับ นี่นะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ FC พี่บุญชูนะครับ มื้อนี้นะครับเฮากับมีงัวทองนะครับมาแบ่งปันให้พี่น้องนะครับ3ทองกับ3โคมกับ1แม่พันธุ์แล้วก็1แม่สาวนะครับ มีราคาเบาๆนะครับเฮาไปเบิ่งกันคู่แรกนะครับนี่
คู่แรกนะครับเอาแบบราคาเกษตรกรจับต้องได้สำหรับผู้อยากจะได้งัวใหญ่นะครับพี่น้องครับอยากจะได้วัวใหญ่ๆสวยๆนะครับเด้ออยากจะได้วัวใหญ่ๆสวยๆนะครับพี่น้องครับ งัวใหญ่ราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับตัวนี้เป็นลูกของพ่อใดครับ
ลูก KF31 ประมาณ2 เดือนครับ
ลูก KF31 อายุประมาณ2 เดือนนะครับพี่น้องครับ
ไอ้พอดีใบติดไปกับรถทุงวัวว่าหันครับ
โอ้ตอนนี้มีใบอยู่นะครับ
มีครับใบติดไปกับใบ ทุงวัวครับ
เกิดจากแม่นี่นะครับเด้อแม่บักใหญ่บักยาวด้วยนะครับพี่น้องครับ
แม่150บวก
แม่สูง150กว่านี่
แต่155
ลำตัวนี่ยาวได้แม่เลยครับพี่น้องครับ KF31 มีใบมีหลอดไห้นะครับพี่น้องครับเอาผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ เอาขอฟังราคาคู่นี้กันครับ
เอาเบาๆครับ 99,000
99,000 นะครับพี่น้องครับ
ส่งฟรี100 โล
ส่งฟรี100 กิโลนะครับอันนี้คืองัวใหญ่นะครับพี่น้องครับวัวใหญ่ๆเนี่ยแหละเลี่ยมโตต่อรองได้อีก
เป็นลูกที่2ในท้องไอ้ลูกที่2ครับนี่
ลูกที่2ท้องว่างอยู่นะครับแม่เพิ่น
ท้องว่างครับ
ลูกที่2นะครับพี่น้องครับ
ไอ้แม่นี่ชื่อว่าแม่เอางุ่นนะครับแม่เอางุ่น
แม่องุ่นนะครับพี่น้อง
กับน้องส้มโอ
แม่องุ่นครับน้องส้มโอนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมจะดึงไว้ข้างทางนี้มาให้นะครับพี่น้องครับแม่องุ่นด้านนี้นะครับพี่น้องครับใหญ่ๆเลยนะครับ
สด
สด
ครับ
แม่ใหญ่นะครับพี่น้องครับเอาฝากเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางการติดต่อครับ
ไอ0893943258 ID ไลน์เบอร์นี้ครับแล้วก็ Facebook ครูบ้านนอกฟ้ามืดบดลครับ
นี่นะครับ
ครับผม
สะดวกช่องทางไหนพี่น้องครับเดี๋ยวติพาเบิ้ง ชัดๆนะครับเด้อพี่น้องครับนมโบมีติงหนักเนาะ
ครับประกัน
รับประกันตำหนิ
ตำหนิทุกอย่างครับ
ประกันตำหนิให้นะครับพี่น้องครับเป็นประกันสั่นหนึ่งเลยอยู่นี่
ครับ แมนครับ
นี่แหละสื่อมาจากข้อของผู้พัน
เห็น ว่าแล้วบ่มัก เสียตาคารถครับ
ไม่พอใจไม่รับก็ได้นะครับพี่น้องครับ
ครับบ่รับก็ได้ครับ
ว่าเราก็ได้เห็นตัวงัวแล้ว
ลูก เนื้อหนังม้าเต็มครับเนี่ย
นี่เนื้อหนังนะครับพี่น้องครับ
2 เดือนประมาณ 2 เดือน
นี่แม่ใหญ่ๆเอาเบิ้งคู่กันพี่น้องครับบัดนี้
ครับ
ราคาอีกเทื่อครับ
99,000 บาทครับ
99,000นะครับพี่น้องได้
ที่แรกที่ว่าสิเปิด110,000นี่จัดโปรให้ครับ
จัดโปรให้นะครับพี่น้องครับนี่งอเงินแสนเปิดว่าถึงแสน
จัดโปรครับ ลูก2 ครับลูก3สิไป
แข้งขาดำดีนี่แหละ เบิ้งชัดๆนะครับพี่น้องครับ นี่เอากีบเล็บแข้งขาบ่มีปัญหาครับผม
ครับผม
ทรงสวยเลยนะครับเนาะอยากจะเยี่ยมจะชมตัวจริงมาเบิ้งอีกที่หนึ่งนะครับเด้อ 99,000 คู่นี้ใหญ่ครับพี่น้องครับนี่ คู่ต่อไปครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ้ง
ใส่มินิ
ใส่มินิครับพี่น้องเป็นแม่ลูกตัวแม่แดงดีดีครับผม
ขันรายการ หนังขันรายการ
นี่แหละครับ นี่เด้อพุ่นไอ้ลูกคนนั้นอยู่พุ่นครับพี่น้องครับเอาตัวนี้ลูกของพ่อใดครับ
ไอเป็นลูกของปีศาจแดงครับอันนี้ไปเกิดเพิ่นครับเนี่ย
ลูกปีศาจ อันนี้ใบเกิดนะครับเดี๋ยวให้ลูกเพิ่นเกิดทั้งที่ออกมาครับ
เดี๋ยวไปไล่ลูกกันครับ
ลูกของปีศาจแดงนะครับพี่น้องครับ
ไป
นี่อันนี้ใบเกิดของตัวลูกนะครับเด้อปีศาจแดง
แม่นครับ
เกิดวันที่14มิถุนายน65ก็น่าจะประมาณ2เดือนนะครับ
2 เดือนครับ
นี่แหละครับลูกปีศาจแดง2 เดือน
ไอแม่น้ำฝนนะครับแม่น้ำฝนกับน้องน้ำค้าง
แม่น้ำฝนนะครับเนาะ
ครับน้ำฝนน้ำค้าง
เอาพ่อเดินมานิดนึงครับผมแม่น้ำฝนกับน้องน้ำค้างนะครับพี่น้อง
แม่เพื่อนนี่สูงประมาณ137-38ครับ
พี่เขา แม่สูง137-38แต่ว่าสีเนี่ยครับขนาดตะนายครับพี่น้อง
ไอ้ลูกนี่ซิมีเอฟเฟกต์2ตุ้มนะครับเนี่ยลงวัคซีนให้ครับ
ลงวัคซีนแล้วเป็นสกินกับมีเอฟเฟกต์จากวัคซีนนะครับพี่น้องครับมี 2ตุ้มแค่นี้นะครับเนาะ
แมนครับ แมนครับ ครับผม ลูกแรกครับลูกแรกครับ
เป็นลูกแรก แม่เพิ่นกันน่าจะท้องว่างอยู่ครับลูกน้อยๆอยู่
ท้องว่างครับ
เอาคู่นี่ไอ้ผู้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
แบ่งปันไปกินยาครับ59,000 บาทครับ
อันนี้ด่วนเลยสำหรับผู้มีงบ50,000กว่าอยากได้ว่าแม่ลูกตัว
แม่ครับ ลูกตัวดีครับซื้อลูกแถมแม่
อันนี้ซื้อลูกแถมแม่นะครับ
แม่นครับ
50,000เท่าไหร่ครับ
59,000 บาทครับ
59,000เด้อครับเด้อพี่น้องผู้ใดอยากได้ลูกตัวแม่สีแดงครับอีหลีคู่นี่พี่น้องครับ
สูสีครับ
นี่นะครับเด้อ นี่นะครับแบ่งปันไปเลยราคาเกษตรกรใครโทรไว้ได้ก่อนเบอร์โทรอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้แหละครับพี่น้องครับนี่
ลูก
นี่นะครับเด้อเอาหัวสดๆอยู่ครับพี่น้องครับ
สวย สดครับ
อนาคตก็ยังให้ลูกอีกหลายตัวเดี๋ยวจะให้เบิ้งแม่อีกครับ
สูสีครับนี่สูสีกันครับ
คู่นี้กับตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ไอ้บ่มีครับ
ไม่มีตำหนิด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวที่ บุญชูจิอวย
กินยาน้ำครับ
ด้านข้างให้เบิ้งนะครับพี่น้องครับ
หู้
อ้วนกินยาน้ำ
เอาไปเลี้ยงเล่นครับ
นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเบิ้งด้านข้างด้านนี้พี่น้องนี่ละ
หู้ครับ แม่เฮ็ดเขาแล้วครับ
นี่สำหรับ59,000นี่ก็ถือว่าสมแล้วครับพี่น้องไปโทรไว้ได้ก่อนนะครับเด้อแม่เฮ็ดเขาให้หัวโล้นแล้วติ๋ม
นั่นครับ
ดำๆนะครับเนาะนี่
ครับ
กินหญ้าดีตะไนครับพี่น้องครับนี่ตัวนี้นะครับเนาะ
มันก็จะถือตัวละ20,000 กว่าบาทนึงครับ
เนี่ยเฉลี่ยเราถึงตัวละ20,000 กว่าบาทนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอายกชุดนี้ คุ้มนะครับเด้อส่ง
ไอ้ตาเมียเขาราคาเนี่ยตัวเขา30,000นะครับ
30,000 กว่าพี่น้องครับตัวนี้ อ่ะ นี่นะครับเด้อเอาเบิ่งคู่ต่อไปครับผมคู่ต่อไปนี่
คู่ต่อไป
ยางงามนะครับเนาะ
หัวโลนครับ
หัวรถตัวนี้เป็น F1 นะครับเด้อพี่น้องครับ
แม่ครับตี F1 แล้วแม่เขานี่เป็นลูกสติงเลสนะครับ
แม่นี่มีใบเกิดเป็นลูก
มีใบครับแต่ว่าส่งไปจดใบครับ
อ่ะ
อันนี้ใบลูกครับนี่
อันนี้ใบลูกอันนี้แม่ทรงจุดเลยนะครับเด้อ
แม่นครับ
เป็นลูกของสติงเลนะครับเนาะเป็นง้วนลูกที่ใดครับ
สติงเล ลูกแรกครับ
ลูกแรกนะครับลูกยังไปเบิ่งกันนะครับเนาะลูกตัวแม่ยืนอยู่
ลูก กำลังจอง
อ่ะนี่
เบิ้งแม่กันเลยครับ
นะครับเด้อสูงเท่าไรครับแม่เพิ่นนี่
สูง150ครับ
สูง150นะครับพี่น้องครับ
ไอแม่เพิ่นนี่สิไอเคยเป็นเอฟเฟกต์จาก lumpy skin พอเลยเห็นร่องรอยนิดๆนะฮะ
อันนี้แทบจะบ่เห็นแล้วครับพี่น้องเบิ่งใกล้ๆก็ได้ต้องซองเบิ่ง
แล้วก็ไอแม่เพิ่นสิมีนมติ่งอยู่นี่ครับนี่นมติ่งน้อยหนึ่งอยู่นี่
อ่ะ นี่นะครับเด้อแต่ว่าให้ลูกมานมบ่มีติ่งกันบ่ครับ
บอครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเอาเบิ่งแม่ก่อนได้พี่น้องจังเปิดคู่กันนะครับเนาะเอาพอเดินอีกครับผมมึงทายยางไปพร้อมนะครับเนาะตัวใหญ่เด้อครับเด้อหัวโล้นตัวนี้ตีโค้งซ้ายไว้พร้อมบ่นี่ เอาขางนั้นนะเบิ่งครับบ่นี่ซ้ายซ้ายซ้ายนี่เบิ่งท้ายอ่ะเบิ่งด้านข้างด้านนี้
ครับ
นะครับเนาะ
สูงไงครับ
สูงใหญ่เด้อครับพี่น้องครับแม่หัวโล้นแม่นี่ครับผม บัดนี้ลูกนะครับพี่น้องครับเป็นลูกของ
31
KF31 นะครับพี่น้องครับ เกิดเมื่อวันที่ 10 เมษายน65นะครับตามใบพี่น้องครับ
ประมาณ4 เดือนครับ
ประมาณ4 เดือนเอาให้เบิ้งแม่ชัดๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวต้องไปเบิ้งลูกแล้วก็ต้องสอบถามราคาให้นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งลูกครับพี่น้อง อ่ะนี่นะครับเด้อ
อันนี้ซื้อว่าน้องขนุนนะครับ
ตัวนี้ลูก ประมาณ4 เดือนนะครับเด้อ
ครับน้
น้
องขนุน
องขนุนนะครับเดี๋ยวให้เบิ้งห้องหลังก่อนเลยพี่น้องครับ หลังย่างแตกครับผมนี่เกิดจากแม่หัวโล้นนะครับเด้อ
ครับกำลังฝึก
อันนี้ก็เฮ็ดเขาให้แล้วนะครับเนาะอันนี้ก็กำลังฝึกขึ้นกันนะครับ
<laughs> กำลังฝึกครับ แม่นครับ กำลังฝึกครับ
คู่นี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดแบงค์ไว้100,000เอาราคาเอาได้ครับเอาราคาที่เอาแบบบตบรวมส่งครับ129,000 บาทครับ
129,000มองเอาเลยนะครับเนาะ
มองเอาเลยครับนี่
มองเอา 129,000นะครับ
ครับ ว่าถือตาราคาถือใจโทรมาปิดเลยครับ
นี่นะครับเด้อ
ใกล้ไกลเสียเองครับ
ไก่ไก่คาส่งออกเองครับพี่น้องอันนี้ผมเปิดแบบเบาๆให้เลยสำหรับง้อหัวโล้นแล้วตัวใหญ่ๆแม่พันธุ์ดีๆนะครับพี่น้องครับ
แม่นครับ เห็นเป็นตัวเมียแล้วครับแต่ต้องว่าทองกับ101,200แล้วครับ
หนึ่ง นี่นะครับเด้ออันนี้ไปจด F2 ได้เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ล้อตี F2 ครับ
F1 F2 นะครับเนาะ นี่แม่ใหญ่ๆเลยครับพี่น้องครับแต่มันใหญ่ก็ได้ยังไปจดตีF2เอาครับพี่น้องครับอ่ะนอกเป็นจับเลยเนาะเขาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ
แม่นครับแม่หัวหลุน งามครับ เรียบร้อยครับวัคซีนลงเรียบร้อย
วัคซีนลงเรียบร้อยเอาเดินหน้าลูกเด้อนี่เขาลงเรียนแล้วเบิ้งชัดๆไปเลยพี่น้องครับ
ไปดูเด้อ สูง120 120บวกนะครับ
ประมาณ120นะครับเนาะเอาเบิ้งคู่กันกับแม่ผู้ใดเห็นบ่ชัดนะครับเนาะจังมาเบิ้ง
ครับ
อีกที่หนึ่งนะครับพี่น้องครับ
กินอาหารเก่งๆเหรอครับเนี่ย
นี่ กินอาหารอย่างเก่งนะครับพี่น้องครับ เอา
อันนี้ซื้อว่าน้องขนุน
ขนุนนะครับเนาะ
น้องใบกับแม่ใบข้าว
กับแม่ใบเข่านะครับเนาะ
ครับ
ปล่อยยางไปเลยพอ เบิ้งสีครับพี่น้องครับนี่เด้อนี่เด้อ129,000ตัวนี้ครับผมอ่ะเดี๋ยวเบิ้งตัวต่อไปครับ ว่าแม่ลูกหมดแล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมาเบิ้งแม่ใหญ่ตัวนี้เดี๋ยวพอปล่อยท้ายนี้กันครับผม
อันนี้ สิเป็นแม่ทองครับเป็นทองกับ31
ท้อง KF31 นะครับแล้วตัวบักใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับเนื้อหนังบักหนาเลยตัวนี้
31
KF31 ผู้ใดหาแม่พันธุ์เฟียมใหญ่อยู่ครับพี่น้องครับ ผสมวันที่17กุมภาพันธ์65กำหนดคลอดกับ26พฤศจิกา65นะครับ
ครับผม
เอา26พฤศจิกาครับ สูงยาวใหญ่ตัวนี้สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
147 48นะครับประกัน115บวก
ประกัน145บวกด้วยครับพี่น้อง
แม่นครับผม
อันนี้ก็เกือบ150ด้วยพี่น้องตัวบักใหญ่นะครับเนาะแข้งขาใหญ่ทุกอย่าง
ใหญ่ครับ โบดลึก ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่2อยู่ในท้องตัวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้ เอาราคาสีเอานะครับเนี่ย
ครับ
จัดโปรไป 69,000 บาทครับ
ให้โอกาสอีกทีนึงครับผม
เอา 69,000 บาทครับแบ่งปันครับ
69,000เอารถมาแก้เลยพี่น้องท้อง KF31 ปลายปี
แมนครับ ใกล้ๆเสียเองครับนี่ราคาสิเอา
เดี๋ยวเด้อแต่พอเราคือยิ้มแต่แม่นเนาะ
<laughs> มันราคาทุนครับ
69,000นะครับเด้อต้องโทรมาคุยกันอีกนะเด้อแต่พอเราที่ให้บ่พี่น้องเอา
แมนครับ มันราคาทุนครับให้ราคาทุนครับ
จากไหนแบ่งกับแบ่งมาสั่นว่าพี่น้องครับ 69,000
แมนครับแบ่งปันครับ ไอ้ตัวนี้นี่สิมีตำหนิน้อยหนึ่งคือเพิ่นเคยเป็นเอฟเฟกต์ตุ้มน้อยๆนะครับเหมือนยกหันนะเห็นไหม
โอ้มีตุ้มเดียวนี่นะพี่น้องครับแต่ว่าตัวใหญ่ครับสำหรับ 69,000พี่น้องบ่เอาตัวนี้สิเอาตัวใดครับพี่น้องผู้เบิ่งคลิปอยู่นี่เนาะโทรเลยเบอร์โทรหน้าจอตรงนี้เลยนะครับ
เป็นร่องแมนครับ แมนครับ แมนครับสูงไงหูครับ
พวก
ดำลึก
ดำลึกนะครับพี่น้องบดแล้วก็นี่ครับ
ครับ ดำลึกครับ
ขาทกขาถอนบ่มีนะครับเนาะนี่แผ่นหลังกว้างแตกอ้วนดีตัวนั้นครับพี่น้องเอาสำหรับ69,000นี่บุญชูไปเชียร์หรอกพี่น้องเขาย่อให้เอาเลยบ่ได้ว่าเชียร์เลย
ประกันครับ
นี่ทราบบ่ทันได้แท้ครับทราบบ่ซาได้พูดก็เอาแต่แท้ตัวนี้
หนางามนะครับเบิ้งงาน
69,000อ่ะ
นี่ครับหนางามครับ
บ่มีปัญหาตำหนิอย่างนะครับเนาะพูดไหมบดเขาลึกพอไหมพี่น้องครับหูสั่นๆนี่ไหม
บ่ครับนี่หนางามครับ คันแม่นเฮ็ดเขานี่งามครับหนาเพิ่นสิเป็นก้อนเกียร์
หาใช้ได้ครับพี่น้องครับ69,000อันนี้ไปต่อได้อีกเด้อครับพี่น้องครับ
ได้ครับ
เอานี่ละเมืองไทยยางนะพอขาบ่ถูกตัว
บ่ครับ ประกัน
นี่นะครับเด้อประกันทุกอย่างส่วนสูงประกันห้อยลง145ครับพี่น้องครับ
แม่นครับ 15บวกกันแล้วครับ
นี่ นะครับเด้อ
สวย หนังหนาทาไง
หนังหนาซาใหญ่อีหลีราคา69,000พี่น้องครับ
แบ่งปัน ไปกินน้อง
ตัวนี้ ถือว่าเด็ดเลยพี่น้องครับตัวนี้เด็ดเลยนะครับเนาะนี่ละ
ในราคาเบาๆ
นะ69,000ยังได้ตัวใหญ่พี่น้องครับประเภท120,000รถมาใส่เอาเนี่ยมาเบิ่งตัวจริงเอาครับสิใหญ่ส่ำใดเนาะครับเนาะ
เอาใจ FC ครับ
เอาใจ FC เลยสำหรับ พรชัยฟาร์มวันนี้มาเบิ่งหัวโล้นธรรมชาตินะครับเด้อตัวต่อไป
โลนธรรมชาติครับ
นะครับเนาะ
เป็น
ตัวนี้ท้องครับ
ท้อง31ครับ KF31
ท้อง KF31 คือกันนะครับพี่น้องตัวนี้เอาท่านี้แล้วพอ ท้อง KF31 คือกันนะครับเด้อตัวหัวโล้นธรรมชาติตัวนี้นะครับเนาะ
ครับ
ผสมวันที่ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ครับผม ผสมวันที่3เมษายน65กำหนดคลอดกับวันที่13มกราคม66เอาปีใหม่กินน่องครับผมตัวนี้ก็สูงน่าจะ150 ได้บ่
นะครับ ร้อยแตะ155ครับ
เตะ105แต่155นะครับเนาะ
แม่ครับประกัน550บวกครับ
เอาพอไปหนานิดนึงประกัน150บอกนี่แหละครับโล้นธรรมชาติ
ไอ้ ลูกสองในท้องครับ
ลูกที่2ในท้องโล้นธรรมชาติตัวนี้ก็ตัวบักหังไงครับพี่น้องครับนี่นะครับลูกที่2ในท้องอันนี้เพิ่นตรวจท้องให้แล้วรับประกันท้องครับผม
ครับ ประกันท้องครับ
ใหญ่ลึกด้วยล้นธรรมชาติหูสันๆบรามันเลย
ไอ้พอดีเพิ่งเอาขุมมาใส่ครับเพิ่งซื้อมา
อ๋อเพิ่งใส่เมา
ก็เลยบ่ได้ถอดไอ้สะพายออกครับ
ครับผม อันตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
เอาใจเกษตรกรไปนะครับเอา100,000กับอีก5,000
ครับ 150,000ครับพี่น้องครับเห็นบ่ตัวบักใหญ่เลยตัวนี้ครับพี่น้องครับ
150,000ครับ เอาใจ FC
โล้นธรรมชาติเอาใจ FC เลยนะครับ
ไอ้ดู
100,000 กับอีก5,000เดี๋ยวเบิ่งกีบเรียบด้วยครับเด้อสั้นๆนี่แหละครับผม
นะฮะ
นี่แหละต้อง60,000กับตัวบักใหญ่150,000สิใหญ่ส่ำไหนพี่น้องเอ้ย นี่
ไอ้พึ่งแยกลูกมาครับงวตัวนี้เป็นงวเปีย้ลูกครับ
โอ อันนี้แยกลูกมาได้ครับแล้วก็ท้องอีกนะครับสมพรน้องไข่อยู่เอา
แม่นครับ ไอ้เพิ่นเป็นงวเปียลูก
งัวปีละลูกหางบ่ดอกบ่แซมนี่แหละจิ้มดำสนิทเลยครับพี่น้องครับ
ครับ
วัวหัวโล้นสวยๆเลยนะครับเนาะ
เบื้องหน้าเลยครับเบื้องหน้าหน้างามเลยครับ
เดี๋ยวสิพาเบิ่งทางหน้าครับ
หน้างาม
เบิ่งทางหน้าจังเบิ่งอีกนี่เห็นบ่
นะหน้างามครับ
นี่หน้าสวยๆเลยครับพี่น้องครับช่วงบรามัน เดี๋ยวเบิ่งหน้าอกด้วยครับพี่น้องครับหน้าอกกว้างๆเลย
ไงครับ
ดูชัดๆด้วยครับพี่น้องพอไว้ข้างนี้เบิ่งมานี่
ไอ้สีเพิ่นนี่สีแดงออกไปหนาอยู่ด้วยครับ
ครับ
เพราะว่าลูกเพิ่นดูด
ครับผม
แร่ธาตุไปนะครับ
นี่นะครับเดี๋ยวให้เบิ่ง
ดูดทานอาหารไป
ข้างนี้นะครับเนาะ
ครับ
นี่ให้เบิ่งสีข้างนี้เก่าเลยครับผม นี่นะครับนี่ตัวบักใหญ่ครับพี่น้อง
ไงครับ
เอาใหญ่คักใหญ่แน่นะครับเนาะ100,000กับอีก5,000ตัวนี้ตัวใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับตัวอย่างใหญ่เลย มัน
สูง162มันสูงกว่าผม
พอแล้วสูง162นะครับผู้จูงว่าบางเฉียดกันเนาะนี่คือตัวใหญ่ได้พี่น้องสำหรับ 150,000 นะครับเนาะ
ใหญ่ครับประกันครับ ประกันความใหญ่ความงามครับ
ประกันความใหญ่นะครับพี่น้อง
แต่ว่าลูกที่ว่าเพิ่นสีพร้อมเนี่ยยังน้อยเพราะว่าลูกเพิ่นดูด
นี่
นมครับ
อันนี้ขนาดพร้อมแน่ว่าสันว่าพี่น้องเห็นไหมตัวใหญ่
แม่นหีดนะ ไอ้ ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้
โอ้ลูกตัวผู้นะครับต่อไป
เพิ่นก็เลยหีดนมครับ
ก็จะเป็นตัวเมียตัวเมียแท้ๆแหละเนาะครับเนาะ
ตัวเมียครับเบื้องจากนมแล้วเป็นตัวเมียครับ
นี่นะครับเด้อขันตัวผู้ดิบนสู้ยินดีกินน้องผู้เดียวพี่น้องเอามาส่งมันสู้เลยน้อง
สีกำลังสีแดงออกไปอีกครับ
ตัวต่อไปครับผม
เป็นแม่ท้องครับ
ต่อไปก็เป็นแม่ท้องอีกนะครับพี่น้องครับมีแต่เด็ดๆเลยตัวนี้หางแดงใหม่ครับตัวนี้ท้องพ่อใดครับนี่
ไอตัวนี้ท้องกาเลตครับนี่
กาเลต KF68 นะครับ
2 เดือน
มือนี้ KF31 กับ68ส่งเข้าประกวดหลายพี่น้องครับ ผสมวันที่10มิถุนา65กำหนดคลอดกับวันที่20มีนา66ด้วยครับพี่น้องครับตัวนี้สูง150ได้ปะครับ
ไอ้153 54นะครับ
153 154นะครับตัวสูงใหญ่แดงดีนะครับพี่น้องเด้อเป็นงัวลูกที่ใดครับ KF68
ประกันให้ 150 บวกครับ อันนี้เป็นง้อลูกสาวครับเป็นง้อสาวทองแรกครับ
งัวสาวทองแรกนะครับพี่น้องครับนี่ตัวแดงแดงดีคักๆนะครับพี่น้องครับ
นั่นครับ ไอ้นมน้อยๆอยู่ครับ
แดงดีมากอ่ะทั้งนี้แบบนี้เดี๋ยวจะให้เบื้องข้างนี้นะครับข้างนี้เห็นแล้ว
ใหญ่ครับใหญ่แดง
นี่นะครับ สูง153ได้อยู่ดอกเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับประกัน 155 บวกครับ
เบิ้งให้เบิ้งจิ๋มนะครับพี่น้องครับเบิ้งส่วนท้ายก่อนนะครับพี่น้อง ส่วนจิ๋มส่วนท้ายนะครับพี่น้องครับ นี่ เอาอยากจะได้ตัวนี้นะครับเด้อ ตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอาแบ่งปันนะครับเอาใจ FC นะครับเอา
ครับผม
77,000 บาทครับ
ตัวนี้77,000ครึ่งว่าตัวใหญ่นะครับพี่น้องครับ
ง่ายครับ
นี่อย่างใหญ่นะครับได้77,000นะครับเนาะเดี๋ยวให้เบื้องหน้าครับพี่น้องบัดนี้ หน้ากระโหลกยาวๆเลยนะครับเนาะอันนี้งัวสาวลูกแรก
ครับ งัวสาวทองแรกครับเพื่อจะเป็นงัวไอ้ประเภทงัวไทยที่เป็นเขาดองหน่อยครับ
ท้องแรกเด้อครับพี่น้อง นี่นะครับเนาะ
ไทยบามัน
เอาหน้าตาเนื้อหนังยังสดๆใสๆดีอยู่ครับพี่น้องครับตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับ ไม่มีตำหนิ
เอาพร้อมท่ายางครับบัดนี้ เบื้องท่าเดินเบื้องท่าเดินพี่น้องครับตำนี้ขาบ่ถกบ่ถอนนะครับเนาะ
ครับผม
เดินหุ้นว่าบัดนี้ เดี๋ยวสิเบื้องข้างนี่ชัดๆนะครับเนาะเดินเดินเดิน ตัวนี้แดงดีแดงใหม่เด้อครับพี่น้องครับนี่ตัวจริงๆนี่สีแดงไม่ย่างคักเลยนะครับเนาะ
แดงครับ งาม
นี่แหละ
ครับโบดหอดสะดือ
จอดครับบัดนี้ นี่เอาเบิ้งไกลๆเลย
ครับนม
นมตัวนี้มีติงบอนะครับเนาะ
บ่ มีติงครับประกัน
บ่มีติงนะครับพี่น้องครับ
ครับคันตัวใดมีติงเขาสิบอกครับ
ตัวใดมีติงมีตำหนิเล็กๆน้อยๆอยู่นี่ทางครูพันชัยเพิ่นบอกเหมือนเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับสิบอกหมด
รับประกันฮอดว่าคันบ่
อันนี้ผมสูง175นะครับเนี่ย
นี่นะครับพี่น้องครับเจ้าของงัวสูง175ครับพี่น้องครับตัวใหญ่ส่ำใดพี่น้องเอาเบิ่งเอานี่ละ
แข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ครับ
นี่นะครับเด้อตัวบักย่างใหญ่นี่แหละครับพี่น้องเห็นสีชัดว่านะครับเนาะ นี่77,000ตัวเนาะ
77,000ครับ
77,000ครับพี่น้องครับใหญ่ๆบักคักเด้อครับพี่น้องสำหรับราคา77,000ถือว่าคุ้มสุดตัวเลยล่ะตามที่เปิดมานี่เนาะ นี่เบิ่งแผ่นหลังเห็นชัดบ่ครับ นี่เบิ่งเม็ดสีเอานะครับพี่น้องครับงัวยังบ่หมดแค่นี้นะครับเด้อยังเหลืออีกหลายตัวอยู่เดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับ ตัวต่อไปนะครับอันนี้เป็น
F2
ตัวนี้เป็น F2 นะครับนี่แหละภายใต้แบรนด์ 9D8 นี่นะครับพี่น้องครับหมายเลข22นะครับเนาะ
แม่นครับ
นี่เด้อตัวนี้ก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วหู
เฮ็ดเขาจุด F เรียบร้อยครับกำลังฝึก
ทรงจดอยู่กำลังฝึกว่าท่านเดี๋ยวให้พอแล้วออกมา
นะครับเป็นลูกของ68นะครับ K68
ตัวนี้เป็นลูก KF68 เพิ่นส่งจดอันนี้
แม่นครับ
F1 ตัวนี้พี่น้องเด้
แม่นครับ F1
F1 ครับพี่น้องครับ
ไอ ประมาณ8เดือนครับ
ประมาณ 8 เดือนลูก
อายุ 8เดือน
KF68 นะครับเนาะ
ครับผม
นี่นะครับสูง100เท่าไหร่ครับ
สูง 135บวกครับ
สูง135บวกนะครับเด้อนี่นะครับเดี๋ยวให้พอแล้วออก
สีนั่นจักหน่อยเพราะว่าเขากำลังฝึก
ไปไทยแดดเอา เด็ก เด็กหน่อยกำลังฝึกนะครับพี่น้องครับ
<laughs> แม่นครับมันธรรมดาเล็กน้อยฮะ
นี่นะครับเด้อ
สิบ่ค่อยคุ้นปานใด
นี่ แต่อาจจะใส่เมาวัฒนชิ้นไปไหนครับ
แม่นครับ
นี่
เพิ่งเอาออกนมครับอย่าลูกเด้อ
สีนะครับพี่น้องครับ นี่
ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นๆตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เอาแบ่งปันไปพัฒนาต่อครับ
ครับ
เอาใจ FC ครับเอา 69,000 บาทครับ
อันนี้69,000 F1 KF68 ทรงจดอยู่นะครับพี่น้องครับ
ครับผม ราคานี่ บ่รวมส่งนะครับ
อันนี้บ่รวมทรงนะครับพี่น้องครับนี่
นะครับ ขันเพื่ออยู่ใกล้มาจูงเอาครับเนี่ย
เงาหาง ใหญ่ๆจิ้มดำๆนี่แผ่นหลังครับพี่น้องครับเนื้อตัว
ประกัน
ถ่ายนมกะ บ่มีติ่งดอกเนาะครับเนาะหางบ่ดอกบ่แซมกะเล็บแข้งขากับปกติดีนะครับพี่น้องสำหรับวัว F1 ตัวนี้เนื้อหนังหนาๆเลย
บ่ครับ แม่นครับ ครับกำลังฝึกกำลังนั้น
กำลังฝึกอยู่นะครับพี่น้องครับเอา
กำลังฝึกเดี๋ยวลูกหลานเดี๋ยว
เขานี่หายสนิทเลยเด้อพี่น้องครับแผลเนี่ยครับเนาะนี่หูสั่นๆหูบ่ยาวดอกครับ
หายแล้วครับ ซื้อว่าน้อง ใบตองนะครับ
อันนี้ชื่อน้องใบตองนะครับพี่น้องครับอ่ะ
น้องใบตอง
เห็นไหมครับพี่น้องอ่ะ
น้องใบตอง
69,000ตัวบักงามนะครับเด้อ
69,000ครับ
อ่ะนี่
เบอร์22
เบอร์ 9D8 หมายเลข22นะครับพี่น้องครับ อ่ะบ่มีตำหนินะครับเนาะตัวนี้เนาะ ย่างสวยเลยพี่น้องครับอ่ะ นี่แผ่นหลังเบื้องไกลๆครับพี่น้องครับเอา ไปชมตัวต่อไปกันครับ
ไอ้นี่นี่
เดินเดิน
สิเป็นอนาคตพ่อพันธุ์คุมฝูง
บัดนี้ผู้ใดอยากจะได้
พ่อเด้อพ่อ
อนาคตพอพันธุ์นะครับพี่น้องครับตัวนี้ตัวบักใหญ่นะครับคุ้มฝูงแดงดีค่าครับผม
ครับผม
สีแดงดีมากๆนะครับเนาะเดี๋ยวให้พอเราเอาออกไปข้างนอกให้พี่ให้น้องได้เบิ่งชัดๆเนาะ
<laughs> พึ่งนั่นนะ
ตัวนี้หัวตะผูกวันนี้นะครับพี่น้องกับธรรมชาติของ
นะครับอันนี้เป็นใบเกิดของเพื่อนครับชื่อว่าอ้ายสอนรามครับ
เป็นลูกของโนเบิลนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
ตัวเขาเนี่ยซื้อว่าสอนล่ำนะครับพี่น้องเด้อเกิดเมื่อวันที่12มกรานะครับพี่น้องกะ7เดือนกว่าๆหรอมั้ง
นั่นครับ
อ่ะนี่นะครับ
ประมาณนี้ครับ
7-8 เดือนนะครับพี่น้องโดยประมาณนะครับเนาะ
7-8เดือนครับ
อ่ะเดินเดินทางนั้นลูก นี่ อ่ะเดินเดินเดิน อันนี้งัวพึ่งผูกไส้เมาได้ครับพี่น้องกันธรรมชาติของงัวอาจจะ
ไปลูกหลานไป แม่นครับเพิ่งฝึกครับเพิ่งฝึกจังหน่อย
ยังว่าท่านได้ชิ้นนะครับพี่น้องครับ นี่แต่ว่าตัวใหญ่นี่สีแดงดีครับผมนะครับเนาะ
แดงดีครับแข้งขาใหญ่ครับ
แข้งขาอย่างใหญ่เลยนะครับพี่น้องครับ
ไอ ความสูงนี่140นะครับเบียด 140บวกลบ
อันนี้ 140ได้อยู่นะครับเนาะเดินอีกหน้อยลูกนี่แหละ อ่ะนี่นะครับพี่น้องเอาแต่ธรรมชาติของงูนะท่านี้ก็ได้พอ
มันจะจังหน่อย
สูง 140นะครับตัวสูงใหญ่อยู่พี่น้องครับ
ไอ ครับผม ไอหัวหลุนธรรมชาตินะครับ
ตัวนี้เป็นล้นธรรมชาติด้วยนะครับพี่น้องครับนี่แหละขอบหูดำผู้ใดกำลังมองหาอนาคตพ่อพันธุ์นะครับพี่น้องครับนี่ผู้ใดมีงัวฝูงนะครับเอาไปใส่ได้เลย
หลุนธรรมชาติครับ แม่นครับ
พัฒนาเพิ่มน้ำหนักเนื้อลูกงัวที่เกิดขึ้นมาในฝูงเขาได้เยอะเลยครับพี่น้องครับ
จับสัตว์ก็ได้ครับรอดี
จับ 140เอาไปจับสัตว์เช็คสัตว์ก็ดีนะครับพี่น้อง
ครับผม
คอขาแข้งขาไข่ดำนะครับพี่น้องอ่ะนี่เด้อตัวนี้ทั้ง ของอันนี้เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ไอ้เปิดแบ่งปันไป 39,000 บาทครับ
ตัวนี้39,000อันตัวใหญ่เด้อพี่น้องสำหรับราคา 39,000นะครับเนาะ
ใหญ่ครับใหญ่ครับ ไอ้ ราคาเนื้อกับสูสีครับ
นี่นะครับพี่น้องครับนี่เดี๋ยวพาเบิ้งท้ายนะครับเนาะ ดูท้ายดูไข่นะครับพี่น้องครับนี่
นี่ครับ
เห็นชัดว่าพี่น้อง นี่แหละด้านข้าง นี่นะครับเด้อ นี่แหละครับอยากได้ตัวไหนเลือกชมเอานะครับท่านนั้นกับบ่ได้มีเปียบ่ได้มีป่านท
บ่มีครับบ่มีเอฟเฟกต์บ่มีหยังครับ
ี่นะครับเนาะ ไม่มีนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวที่พาเบิ้งทางนี้พี่น้องครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่นะครับเด้อ นี่แหละด้านข้างอันนี้มันมืดนะครับเนาะ ตัวต่อไปครับผม
ไอ้เมื่อแล้วครับ
เหมือนแล้วนะครับเนาะ
นะครับ
หมดแล้วเห็นแต่นางเอกอันนี้นางเอกนี่เพิ่นขายได้เด้อครับเด้อแม่ลูกคู่นี่ยังเด็ดนะครับพี่น้อง
ขายแล้วครับ ขายไป
อันนี้ เจ้าของเพิ่นว่าขายต่อบ่ครับ
ไอ้เพิ่นบ่ทันได้ว่าครับ
เพิ่นบ่ทันได้ว่านะครับ
แต่ผม
อันนี้คือแม่ลูก F1 F2 นะครับแล้วก็แม่ท้องแล้วนะครับพี่น้องครับย่างหนาเลยตัวนี้ลูก
มีแต่ผมสิซื้อคืนมันก็บ่ขายให้ครับ
CY นะครับพี่น้องครับอันนี้เพิ่นขายแต่ว่าเพิ่นฝากเลี้ยงอยู่ซื่อๆนะครับเด้อ
เพิ่นฝากเลี้ยงครับในเพิ่นยุบประเทศนอก
อันนี้เห็นบอกว่าเพิ่น ซื้อไป16 หาว่าซั่น F2 ตัวนี้ครับพี่น้องครับ
แม่นครับ F2
นี่ตัวบักใหญ่
ตอนนี้มีคนให้กำไร18นะครับเพิ่นบ่ขาย
นี่นะครับพี่น้องครับเจ้าของไม่ท่านได้เอาพี่น้องมีคนอยากได้ต่ออยู่
เพิ่นให้18แล้วก็เลยเพิ่นให้เพิ่นว่าเอาไว้ก่อนครับ
เอาบอกตรงๆ ว่าตัวนี้ราคานี่สิไปได้อีกหลายเด้อครับพี่น้องครับมีโอกาสข่ม2ไปแน่ๆเลย
ได้ครับ อันนั้นแม่เขาครับ
อันนี้แม่เขานี่แหละพี่น้องครับแม่ ให้ลูกหนาๆนี่เด้อครับแม่แบบนี้แม่กระท้องแล้วนะครับเนาะ
ครับ
นี่ อยากจะได้ถามเอาเด้อครับเด้อเพิ่นขายต่อบ่ว่าท่านถามอยู่หั่นน่ะถามหนูตัวดูเพิ่นสิขายให้ดอกพี่น้องเอา
ครับ
นี่ผู้ใดมีงัวแม่แบบนี้นะครับเนาะ หาพอพันธุ์ใส่ดีๆตัวนี้มันคลอดเดือนใดก็ครับแม่
ไอ้ได้5 เดือนแล้วครับ
5 เดือนแล้วเด้อครับพี่น้องครับ
แม่นครับ ประมาณปีใหม่ครับ
ประมาณปีใหม่คลอดแน่ๆนะครับเนาะนี่นางเอกของคอกของฟาร์มงัวลูกคอกกระคักที่พี่น้องตัวนี้
ผสมเองแยกเพศ CY ครับ
นี่เกิดจากแยกเพศ CY นะครับเนาะ มึงแผ่นหลังมึง รูปร่างหน้าตาสวยทุกส่วนเลยนะครับพี่น้องครับ นี่แผ่นหลังห้องหลังแตกดีตะไน นี่นะครับหูนิ่งๆเชื่องพร้อมนะครับเนาะเอามักตัวใดชอบตัวใดก็มาเลือกมาชมเอาสำหรับ พรชัยฟาร์มเนี่ยก็มีมาให้ราคาก็ถือว่าจับต้องได้สุดโตแล้วครับผมเอาก้อนที่ปิดคลิปครับ
ครับมื้อนี้ ครับผมมื้อนี้ไอ้ราคาผมนี่บ่ต้องตกใจนะครับว่าเป็นหยังคือขายถูกแท้เพราะว่าผมขายเอาใจเกษตรกรครับราคาที่ว่าบอกไปเนี่ยคือให้อีหลีครับบ่ได้ว่า เปิดแล้วแล้วก็ปิดเองเพื่อสิเอายอดไลค์ยอดวิวนะครับ
ครับ
คือพร้อมปิดจริงๆขอให้พี่น้องที่สนใจ ว่าถืกตาราคาถืกใจเนี่ยฟ้าวโทรมาได้ครับ พร้อมปิดให้จริงๆครับผม
นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้บุญชูก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ